สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์พรุ่งนี้แล้วนะครับที่สาวไทยของเราจะประเดิมสนามด้วยการลงแข่งขัน AVC ครับ ซึ่งก็จะมาพูดถึงลุคใหม่ไฉไลมากนะครับของดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทย อย่างชัชชุอรโมกศรีกลับมา AVC ครั้งนี้บุ๋มบิ๋มมาพร้อมกับลุคใหม่นะครับด้วยการย้อมผมสีออกเทาๆแล้วก็เป็นลุคใหม่ของบุ๋มบิ๋มที่เราได้เห็นกันนะครับสวยสดใสมากๆครับต้องขอบคุณภาพจาก SMM TV ด้วยนะครับก็รอเชียร์สาวไทยของเราพรุ่งนี้พบกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่แข็งเหมือนกันแม้ว่าเขาจะใช้ทีมชาติชุด B แต่ขึ้นชื่อว่าญี่ปุ่นไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับก็รอเชียร์สาวไทยไปพร้อมๆกันนะครับบ่าย 3พรุ่งนี้